ร่อยรวดเดียวจบจ้าสู้ไม่ไหว พอก่อน เฮ้ย ตีนไก่ทำผิด ไปดูกำลังตัวเองเลย เผ็ดออกหู โอ้ พร้อมแล้วจ้า กว่าจะได้ทาน สวัสดีจ้าแม่เอาบองปูนกรุบกรุบเนี่ยสวัสดีเพื่อนๆทุกคนจ้า วันนี้สาวเมืองบัว Channel หรือว่าแม่เต้ยจ้าวันนี้กินตำตีนไก่น้ำปลาร้ายั่วๆเลยจ้า ทานควบคู่กับผัก ดอกกระหล่ำลวกจ้ะแล้วก็มีไข่ต้มที่ขาดไม่ได้จ้ะบางวันไข่ต้มหมดค่ะที่ว่าไม่ได้ลงก็คือไข่ต้มหมด แล้วก็มีผักกาดขาวจ้าควบคู่กันไปจ้ะตำน้ำปลาร้ายั่วๆเลยจ้ะมาจ้าเพื่อนๆจ้าโมจ้าแมวบองปูนหมูหุ้มนุ่งยมด้วยจ้ะมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันเลยจ้าอันนี้ตำใส่สตอด้วยจ้ะมีสตอจ้ะ โรยไปแล้วจ้าสตอก่อนจะไปชิมก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวเมืองบัว Channel ในการทำคลิปครั้งต่อๆไปด้วยนะจ้าจ้าขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ชาวไทยรวมถึงชาวต่างชาติจ้ะมาจ้ะหมูฮูบนุ่งยมด้วยจ้ะมาจ้าเพื่อนๆจ้ามาแซ่บน้ำกันจ้า โมจ้าไม่เอาบองปูนถ้าทานไม่สุภาพยังไงต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะจ๊ะโมจ้าโฮบนุ่งยมด้วยจ้ะนัว ได้อยู่ได้อยู่ แซ่บ ของเด็กๆทานไปแล้วจ้ะ ส่วนน้ำพริกแล้วแต่ว่าเป็นผัดไอ้นั่นค่ะ ผัดตีนไก่อ่ะ แม่กินตำตีนไก่ลูกกินผัดตีนไก่จ้ะ นี่จ้ะ จังไงจ้ะ แซ่บ นัวน้ำปลาร้าจ้ะ มาจ้าเผื่อพี่เผื่อน้องแล้วจ้า บกจึงมันจ้ะ สตอจ้ะ แทนข้าวจ้ะ จ้า งั้นจ้ะ เผ็ดกำลังดี ไม่เผ็ดมาก เผ็ดมากเดี๋ยวกลัวปวดท้อง ก็เย็นเลย ได้ ช่างงั้นจ้ะ โอ้ยน้ำมูกไหลเลยเด้อเผ็ดมากเกิน เพื่อนๆเคยเป็นไหมเบื่อข้าวไม่รู้จะกินอะไรดี สรุปเลยตำตีนไก่กินจ้ะ ไปแมคโครมากิโล93 บาท จังจ้ะ เผ็ด เนื้อมันก็ไม่ค่อยมีนะ แต่คนนิยมกิน มันอร่อยอ่ะ ผักลวกนี่กรุบกรุบกรอบกรอบเองนะ จังไง เริ่มเผ็ดแล้วเด้อ ไม่ใช่ร้อน เผ็ด โอ้ยเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย กินทรมานตัวเอง โหแซ่บๆนำกันเลยจ้า
เผ็ดมันอยากจะร้องไห้เลย เตือนนะคะ ไม่ต้องทำเผ็ดเหมือนแม่เตยก็ได้ ถ้าเผ็ดประมาณจะร้องไห้อยู่แล้วค่ะ
อยากกินแซ่บๆนี่แหละ โอ้ยหูอื้อน้ำหูน้ำตาจะไหลจ้ะ เผ็ด ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะจ๊ะ สาวเมืองบัว Channel ขอบคุณจากใจจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขจ้า โชคเกียร์ โชคเกียร์ โชคดีตลอดไปจ้า